สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆ ท่านนะคะพี่น้อง คันคอค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ วันนี้เรามาต่อวันที่ 29 เลยนะคะ เพราะว่าวันที่ 28 ใจไม่ได้ทำให้เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ นิวีนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 46 45 42 48 49 40 นะคะ 3 นะคะพี่น้อง 34 32 39 36 35 31 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ 6 นะคะพี่น้อง 64 63 68 69 61 67 นะคะ 5 ค่ะพี่น้อง 56 54 53 ถ้าเร็วเกินไปนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านคอมเมนต์ไว้ให้ใจได้เลยนะคะ 58 59 51 57 นะคะพี่น้องคะ วันนี้ 5 หลายตัวนะคะพี่น้อง แล้วแต่ FC จะชอบนะคะ เดี๋ยวใจจับคู่ตัวเด่นให้นะคะพี่น้องคะ เพราะว่าวันนี้จับยากนะคะ เลขหลายตัวนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 4 3 6 5 เนาะพี่น้อง 46 45 นะคะ 3 ก็ 34 36 35 นะคะพี่น้องคะ เขียนแฮงก็บ่ได้พี่น้อง สะเทือนโต๊ะนะคะ 6 ด้านล่างนะคะ 64 65 63 นะคะพี่น้องคะ 5 ก็ 56 54 53 สำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลข 4 และเลข 9 นะคะ ส่วนเบิ้ลประจำวันไม่มีเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆ หมานๆ ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ